ข้อ เจ็ดสิบ ฎีกาสาลยกสูตรว่าวิทศัพท์มีโกธาสศัพท์เป็นเนื้อความเหมือนวิทศัพท์ในประโยคทั้งหลายว่าเอกวิเทมญาณวัตถุเป็นต้น อนึ่งวิทศัพท์นั้นมีติศัพท์เป็นบทหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าติวิทังดังนี้ด้วยสามารถแห่งความเป็นปฐมาวิภัตติเอกวจนะเพราะทำวิภัตติและวจนะให้วิปลาสก็แต่ว่าเนื้อความบัณฑิตพึงเห็นด้วยสามารถแห่งความเป็นตติยาวิภัตติพหุวจนะเพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าติวิทันติตีหิโกธาเสหิกายที่เคลื่อนไหวพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์ว่ากายในบทว่ากายเยนะนี้ก็โจปนกายนั้นชื่อว่าเป็นทวารของการประพฤติธรรมเพราะเว้นจากกายทวารนั้นเสียการประพฤติธรรมนั้นก็เป็นไปไม่ได้ก็บทว่ากายเยนะนั้นเป็นตติยาวิภัตติลงในเหตุจริงอยู่วิญญัตินั้นเป็นสมุฏฐานของเจตนากล่าวคือการประพฤติธรรมก็แต่ว่าวิญญัตินั้นหาเป็นปัจจัยของเจตนาโดยเป็นปัจจัยแม้อันหนึ่งในบรรดาปัจจัยยี่สิบสี่อย่างอันมาแล้วในปกรณ์ชื่อว่าปัฏฐานไม่ถึงดังนั้นย่อมเป็นคำสักว่าโวหารราวกับว่าเป็นเหตุของเจตนาและเป็นเครื่องทำเจตนานั้นเพราะเจตนานั้นบุคคลจะพึงกำหนดได้ด้วยทวารนั้นเหตุนั้นความเป็นไปของเจตนามีชื่อว่ากายกรรมอันเป็นไปอยู่เพราะความเป็นไปแห่งวิญญัตินั้นอีกอย่างหนึ่งบทว่ากายทวาเรนะนั้นเพราะถือเอาความว่ามีกายทวารจึงเป็นตติยาวิภัตติลงในอรรถแห่งอิทัมภูตะในอันมาแล้วในฎีกาแห่งทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าศัพท์ว่าสมังเป็นศัพท์แสดงภาวะนปุงสกลิงในอันมาแล้วในฎีกาแห่งสาลายกสูตรว่าอีกอย่างหนึ่งความประพฤติเช่นกับคือสมควรแก่ความเป็นสมณะโดยอรรถว่าสงบเสียซึ่งธรรมอันเป็นข้าศึกเหตุนั้นความประพฤตินั้นชื่อว่าชอบคือสุจริตความประพฤตินั้นแลชื่อว่าสมจริยา